คุณอายุเท่าไหร่ครับ
25ครับ
สำหรับผมถือว่าเด็กนะแต่สำหรับคุณยิ่งใหญ่แล้ว
ยิ่งใหญ่
คุณสร้างความเดือดร้อนคนอื่นแล้วถ้าสมมติคนอื่นมาทำอย่างนั้นที่หน้าบ้านคุณนะแอดผ่านแอดแอดแอดผ่านบ้านคุณคุณรำคาญไหม
ด่าพ่อมันพ่อ อะไร
โอ้
โอ้ย
โหทำไมต้องแว้น
ก็ผมอยากแว้นนะครับ
แว้นมันสร้างความเดือดร้อนนะ
มันเท่
คุณเท่แต่มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือเปล่าสังคมมองคุณน่ะว่าคุณคือตัวปัญหาผมพูดถึงเด็กแว้นโดนนะ
ขยะ ขยะขยะสังคม สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ฮะ
เขานอนนอนเนี้ยก็สะดุ้งตื่นเลย
ไม่แว้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไร
มันเป็นเอกลักษณ์ครับ
การสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นมันคือเอกลักษณ์เหรอ
ใช่ครับ พ่อแม่บอกยังไงเราก็ไม่แหละนอกจากว่าเราจะตายพ่อแม่ถึงจะเสียใจ
แล้วตอนที่คุณสร้างคุณไม่ได้รู้สึกงี้เหรอฮะว่าเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนชาวบ้าน
เพราะว่า เราเรียกว่าเราชอบมีความเสียวชอบ speed ชอบความเร็วมันรู้สึกเป็นลูกผู้ชายดีไม่ได้แบบจะไปซ่าท้าตีคนอื่นนะแค่
ใช่ครับ
เป็นสุภาพบุรุษนักซิ่ง แต่บนถนนเท่านั้นเอง
ใช่
ทำไมต้องท่อดัง
รถเดิมๆน่ะผมเดินดีกว่า
โอ้โห
ก็นั่นมันกฎหมายเขาให้วิ่งแค่นั้นน่ะ
ใช่กฎหมายก็คือกฎหมายเด็กแว้นก็คือเด็กแว้น กฎเขามีไว้แหกพี่
โอ้โห
แต่ก็เคยมาแว้นบนท้องถนนทั่วไป
เคยครับ
เคยปิดถนนไหม
ไม่เคยครับไม่ปิดครับ
เอ้ยแสดงว่าคุณไม่ใช่ตำนานตัวจริงแล้วตำนานตัวจริงก็ต้องปิดถนนกัน
ผม ไม่ปิดครับ
ทำไมถึงไม่ปิด
ตำรวจปิดแทนปิดกล่องเราแว้นแว้นอยู่เงี้ยคือเขาจ้างรถพ่วงมาเลยนะปิดอย่างนี้เลยแล้วตำรวจก็ตามตำรวจมาฝั่งนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งก็
เอาแล้วทำไงโดนจับ
ปิดกล่องไม่โดนก็หนีเข้าป่าเงี้ยแต่เราไม่โดนจับคนอื่นโดนจับเราก็โชคดีไป
ในมุมของคุณบีมคุณคิดว่าทำไมเด็กแว้นจะต้องยกล้อ อะไรนะหมอบเหมือนซุปเปอร์แมน
โดดนอน
ขี่เร็วทำไมต้องอย่างนั้นในมุมของ
อยากเป็นตำนานเนี่ยครับอยากเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเราก็ต้องมี ability หรือว่ามีความสามารถพิเศษที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับ
สมัยคุณวัยรุ่นคุณคิดอย่างนี้ป่ะ
ผมก็ยกแล้วผมยืนบนถังเลยครับที่สำคัญคือผมจะเล่นแบบนั้นต่างกันตรงที่ผมมี protection หรือว่าอุปกรณ์ที่ใส่อย่างถูกต้อง
ใช่
ทำไมไม่ใส่
มันไม่เท่คนอื่นเขามองไม่เห็นไงใส่หมวกกันน็อกนี่เป็นใครวะพอถอดหมวกกันน็อกโหยกล้อ เท่ จริงเท่
ทำเพื่อความเท่ล้วนๆ
ใช่ครับเท่ล้วนๆล้วนๆเลย
ก่อนที่เข้ารายการคุณแบงค์บอกว่ายังไงยังไงปัญหานี้ก็แก้ไม่ได้
ใช่แก้ไม่ได้แน่นอน
ทำไมแก้ไม่ได้
รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ฮะ
เขาผลิตมาไม่รู้กี่คันเด็กก็ โตโตโตเริ่มโตเรื่อยไม่รู้ร้อยพ่อพันแม่ลูกใครหลานใครก็ไม่รู้หรอก พอเห็นอ่ะเห็นผมคือเด็กๆอ่ะตอนนี้เขาเห็นผมเป็นไอดอลผมก็แบบ ผมก็ขอบคุณเขาแบบแต่ผมก็พูดอะไรเขาไม่ได้หรอกผมจะไปว่าเขามึงอย่าไปแว้นนะโหพูดได้ไหมพูดไม่ได้หรอกครับเขาไม่ฟังผมหรอก
คุณเป็นเน็ตไอดอลระดับตำนานไงเขาต้องฟังสิ